สามารถจะไปบังคับบัญชาธรรมะเลยแต่สามารถที่จะฟังธรรมะให้เข้าใจว่าเป็นธรรมะที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้และทรงแสดงให้เราเกิดปัญญาความเข้าใจของเราเอง ถ้าไม่ใช่ความเข้าใจของเราเองไม่มีประโยชน์เลยไม่ว่าจะทำอะไรค่ะ บางคนเข้าใจว่านะคะฟังอย่างนี้ไม่ได้ประโยชน์ จะเอาประโยชน์อะไรนักหนาค่ะ ให้หมดกิเลสเลยค่ะเป็นไปไม่ได้เลยเพราะว่าแค่นี้ก็ไม่รู้ละ ว่าเดี๋ยวนี้ที่กำลังเห็นเนี่ยเป็นธาตุหรือเป็นธรรมะ ที่เป็นสภาพรู้เกิดแล้วดับทันทีถ้ายังเห็นอยู่เนี่ยนะคิดไม่ได้หรอก ก็ต้องแค่เห็นไปเรื่อยๆแต่นี่ไม่เห็นดับจิตที่คิดถึงสิ่งที่ปรากฏให้เห็นเนี่ยตามมาแล้วค่ะว่าเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใด โดยการจำนะคะแต่ว่าสภาพธรรมะทั้งหมดทั้งนามธรรมรูปธรรมนี่ค่ะเกิดดับเร็วมากนี่คือสิ่งที่กั้น ไม่ให้ปัญญาเกิดขึ้นมีความเห็นถูกต้องในสภาพธรรมะที่ปรากฏเพียงชั่วคราวแต่ว่าต่อกันเร็วมาก จนกระทั่งเหมือนกับไม่เกิดไม่ดับ มีอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นกว่าจะมีความเห็นถูกต้องจริงๆนะคะต้องเริ่มเข้าใจลักษณะที่หลากหลายของสิ่งที่มีในขณะที่สิ่งนั้นปรากฏ ไม่ใช่ขณะที่เราคิด แต่ในขณะที่สิ่งนั้นปรากฏเนี่ยค่ะเริ่มสะสมความเห็นถูกที่จะรู้ว่าเป็นธรรมะ คือค่อยๆละคลายความเป็นเรา ยากไหมฮะ ทุกคนต้องตอบว่ายากมากเพราะไม่เคยที่จะอบรมปัญญาในลักษณะนี้แต่ต้องรู้จริงๆว่าปัญญารู้อะไรถ้าขณะนี้รู้ไม่ได้ก็คือไม่ใช่ปัญญา พระพุทธเจ้ารู้ได้ไหม ถ้ารู้ไม่ได้จะสอนเลยค่ะว่าขณะนี้เป็นธาตุนามธาตุที่มีปัจจัยเกิดแล้วก็ดับไป เริ่มต้นขณะแรกที่เราจะรู้จักจิตนะคะก็คือว่ามีการเกิดขึ้น ขณะนั้นนะคะถ้าเป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิต ก็เป็นแต่เพียงรูปธาตุ แต่เมื่อเป็นสัตว์เป็นบุคคลจะเป็นเทวดาหรือจะเป็นภพไหนภูมิไหนก็ตามนะคะ เกิดเนี่ยก็ต้องมีจิต ซึ่งต้องเกิดพร้อมเจตสิก และก็ต้องมีรูปด้วยในภูมิมนุษย์เนี่ยค่ะรูปเล็กมากในขณะแรกที่เกิดมองไม่เห็นเลยนะคะแต่ทั้งจิตเจตสิกและรูปนั้นมาจากไหน เราไม่เคยคิดเพราะเราคิดไม่ได้ใช่ไหมคะขณะนั้นผ่านไปแล้วจะไปคิดก็ไม่มีทางที่จะรู้เพราะว่าหมดแล้วนานแล้วแต่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงว่าเพราะกรรมเป็นปัจจัย ถ้าไม่มีกรรมอย่างพระอรหันต์ทั้งหลายนะคะไม่มีกรรมเลย เพราะฉะนั้นหลังจากที่ปรินิพพานแล้วก็ไม่มีการเกิดอีกเลยแต่ทำไมถึงมีกรรมเพราะมีกิเลสเห็นไหมคะเป็นเรื่องของความสอดคล้องที่เราจะต้องเข้าใจจริงๆว่าไม่ใช่เราค่ะแต่ว่าเป็นธรรมะนะคะเมื่อกิเลสมีเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่จะให้กระทำกรรม กรรมนั้นก็เป็นปัจจัยให้มีวิบากคือผลของกรรมขณะแรกของชาตินี้คือปฏิสนธิจิตเกิดขึ้น สืบต่อจากชาติก่อน เพราะฉะนั้นจิตเนี่ยค่ะเกิดระดับเกิดระดับเกิดระดับลักษณะต่างๆกันทำกิจต่างๆกันนะคะ มีเจตสิกเกิดร่วมด้วยต่างๆกัน โดยเราไม่รู้เลยสักอย่างก็เข้าใจว่าเป็นเราทั้งหมด เพราะฉะนั้นคนที่มีโอกาสจะได้ฟังพระธรรมเนี่ยต้องสะสม ความเป็นผู้ตรง จริงใจสัจจะ อธิฐานะคือมั่นคง ที่จะไม่คลาดเคลื่อนไม่ไขว้เขวตรงว่าขณะนี้รู้หรือเปล่าในสิ่งที่มีจริงๆที่กำลังปรากฏ พระพุทธเจ้ารู้ไหม ต้องรู้แน่นอนนะคะเพราะฉะนั้น ฟังพระธรรมที่ทรงแสดงพระทรงแสดงเรื่องความจริงค่ะทุกคำเป็นสัจจะเป็นความจริงนะคะเพราะว่ากว่าจะได้ แสดงธรรมะให้คนอื่นได้เข้าใจตามพระองค์ด้วยเนี่ยนะคะสี่อสงไขยแสนกับอสงไขยเท่าไหร่แล้วก็แสน แล้วก็ไม่ใช่ปีเดือนนะกับนี่นานมากค่ะขณะที่ เปรียบเหมือนกับรถคันหนึ่งนะคะแล้วมีเมล็ดพันธุ์ผักกาดฉันใช้คำว่าเมล็ดพันธุ์ผักกาดเนี่ยมันคงจะเล็กมากเต็มรถคันนั้นนะคะ100 ปีก็หล่นไปเม็ดหนึ่ง จนกว่าจะหมดจากรถนั้นเพราะฉะนั้นนี่คือคำอุปมาเพียงสั้นๆให้พอเข้าใจได้ว่ากับนี้ต้องนานแสนนาน และกิเลสของเราที่สะสมมาอย่างนั้นน่ะมันจะมากสักเท่าไหร่ ใช่ไหมคะและกว่าจะค่อยๆเอามันออกไปทีละเม็ดน่ะ จนกระทั่งมันไม่เหลือความเป็นเรา นานไหมแต่ไม่มีใครสามารถไปเอาออกได้เลยนะคะการฟังธรรมะและเข้าใจธรรมะทีละเล็กทีละน้อยก็จะถึงวันหนึ่งซึ่งปัญญาสามารถที่รู้ความจริงในขณะนี้ได้ นะอีกขั้นหนึ่งเพราะว่าคำสอนของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยปริยัติ ปฏิปัตติ ปฏิเวทะ ถ้าเราเผินเราจะไม่ได้สาระจากพระธรรมแล้วก็งูงูปลาปลาคือเข้าใจผิดนะคะเพราะฉะนั้นปริยัติเนี่ยคือการฟัง ธรรมะ ไม่ใช่ฟังวิชาก่อสร้างไม่ใช่ฟังวิชาทำกับข้าวนะคะแต่ฟังธรรมะคือผู้ธรรมะคือสิ่งที่มีจริงในขณะนี้ฟังว่าคืออะไร เป็นธรรมะยังไงเป็นรูปธรรมหรือเป็นนามธรรม จนกว่าเราจะรู้ว่าสิ่งที่เกิดมีจริงๆเนี่ยนะคะต้องเป็นหนึ่งคือเป็นรูปธรรมหรือเป็นนามธรรมเมื่อเกิดแล้วต้องเป็นอย่างหนึ่งค่ะ จะเป็นสองอย่างไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นรูปธรรมก็คือเป็นสภาพที่ไม่รู้อะไรเลยถ้าเป็นนามธรรมก็คือขณะนั้นน่ะมีธาตุซึ่งกำลังรู้สิ่งที่ปรากฏ ชั่วขณะนั้นน่ะเพราะฉะนั้นจึงไม่มีเรา ถ้าศึกษาและเข้าใจนามธรรมและรูปธรรมมากขึ้นนะคะเป็นปริยัติ ที่ทำให้เป็นผู้ที่รอบรู้ในสิ่งที่ได้ยินได้ฟังโดยไม่ผิดไม่คลาดเคลื่อน ถ้าไม่มีปริยัตินะคะไม่มีทางที่ปฏิปัตติจะเกิดได้เลย เพราะว่าปฏิปัตตินะคะภาษาไทยเอามาใช้ในภาษาไทยเนี่ยคือตัดตัวสะกด ตัวสุดท้ายนะคะอย่างภาษาบาลีว่าสุขะสุขะคนไทยใช้คำว่าสุขภาษาบาลีว่าทุกขะคนไทยก็ใช้คำว่าทุกข์เพราะฉะนั้นปฏิปัตติเนี่ยคนไทยก็เรียกว่าปฏิบัติ แต่ไม่ได้รู้เลยค่ะปริยัติ ปฏิปัตติ และความหมายของปฏิปัตติก็คือว่าปฏิเนี่ยนะคะแปลว่าเฉพาะ ปัตติแปลว่าถึง เวลานี้เป็นธรรมะทั้งนั้นเลย ที่จะถึงลักษณะที่เป็นธรรมะต้องด้วยนะคะสติและปัญญาไม่ใช่เราไปภาคเพียรทำโดยไม่รู้อะไรเลยว่าสติเนี่ยเกิดหรือเปล่าเป็นสติจริงๆหรือเปล่าเป็นปัญญาจริงๆหรือเปล่าจะเต็มไปด้วยความไม่รู้ทั้งสิ้นแต่หลงผิดเข้าใจว่าเรารู้หรือเราจะรู้ได้โดยไม่รู้อะไรเลย ซึ่งไม่เป็นไปได้เลยนะคะเพราะว่าปริยัติไม่มีปฏิปัตติมีไม่ได้ ปริยัตินะคะเป็นปัจจัยเป็นเหตุที่จะทำให้เกิดการรู้เฉพาะลักษณะหนึ่งจริงๆที่กำลังปรากฏที่ยังไม่ดับ และก็เข้าใจในลักษณะนั้นว่าเป็นธรรมะ ประเภทรูปธรรมหรือนามธรรมนะคะโดยไม่ต้องไปนั่งเรียกชื่อค่ะเห็นเป็นนามธรรมนี่ไม่ต้องเรียก เราจะต้องมานั่งเรียกไหมคะว่าเห็นเดี๋ยวนี้กำลังเห็นเป็นนามธรรมนั่นคือไม่เข้าใจ เพราะฉะนั้นขณะนั้นเพียงแต่คิดถึงคำ เพราะฉะนั้นถ้ามีความเข้าใจมั่นคงนะท่านใช้คำว่าสัจจญาณ อีกนัยยะหนึ่งเนี่ยท่านจะใช้คำว่าสัจจญาณกิจญาณกตญาณซึ่งตรงกับปริยัติปฏิปัตติปฏิเวทะเพราะว่าเมื่อมีความรอบรู้ว่าขณะนี้เป็นธรรมะแน่นอนนะคะ ไม่ใช่ไปทำอย่างอื่นที่จะเข้าใจสิ่งที่กำลังปรากฏนอกจากฟังจนกระทั่งมีความเข้าใจมั่นคงเป็นปัจจัยให้ขณะนี้กำลังเข้าใจลักษณะที่มีจริงๆที่กำลังปรากฏตรงตามที่ได้ฟังนี่เป็นปฏิปัตติ จนกระทั่งคุ้นเคยกับลักษณะที่เป็นธรรมะนะจึงละการยึดถือสภาพธรรมะนั้นว่าเป็นเราและสภาพธรรมะก็ปรากฏตามความเป็นจริงตามลำดับขั้นนะคะคือปฏิเวทะ ซึ่งถ้าอีกนัยยะหนึ่งนะคะสัจจญาณกิจญาณกตญาณอันนี้มีในปฐมเทศนานะคะเรื่องอาการ12หมายความถึงสัจจญาณกิจญาณกตญาณในอริยสัจสี่ไม่ใช่ในเรื่องอื่นเพราะฉะนั้นถ้าเราเพียงได้ยินชื่อทุกขสัจเนี่ยแล้วเราไม่รู้อะไรเลยจะเป็นสัจจญาณได้ไหม ไม่มีทางเป็นไปได้เลยค่ะปัญญาเป็นเรื่องของความเห็นถูกความเข้าใจถูกต้องตามลำดับขั้นด้วยเหมือนเราเรียนหนังสือค่ะ จะให้เด็กๆไปผ่าตัดได้ไหมคะอย่างหมอเนี่ยไม่มีทางเป็นไปได้เลย เพราะฉะนั้นไม่ว่าทุกวิชาเนี่ยต้องมีการตั้งต้นเข้าใจตามลำดับขั้นธรรมะก็เช่นเดียวกัน มีปริยัติก่อนไม่ต้องไปหวังว่าจะรู้เมื่อไหร่ที่เพื่อนของ คุณสุรินทร์ถามว่า แล้วเมื่อไหร่จะพอเขาพอของเขาคืออะไร
ก็ส่วนหนึ่งเขาก็อาจจะเหมือนกับรู้สึกว่าฟังมานาน
นานแล้วเป็นยังไงแล้วเข้าใจหรือเปล่า
ก็
ค่ะ
ครับก็ความเข้าใจบางทีก็เหมือนกับคือเขาก็รู้เฉพาะส่วนที่อาจารย์เคยบรรยายเรื่องรูปธรรมนามธรรมอะไรเงี้ยคือเขาก็รู้สึกว่าก็จะส่วนนี้อาจารย์จะอธิบายบ่อยส่วนหนึ่งแล้วก็อีกส่วนหนึ่ง
ค่ะ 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 ค่ะเพื่ออะไรเดี๋ยวก่อนถ้าบอกว่าอธิบายบ่อยเนี่ยรู้ไหมว่าเพื่ออะไร ทำไมถึงอธิบายบ่อย
อันนี้อาจจะเรื่องของพยายามอาจารย์พยายามที่จะทำให้เหมือนกับ เกิดความจำได้ในเรื่องนี้
ไม่ใช่เลยถ้าต้องการให้จำได้เนี่ยผิดเลย
ครับก็อาจจะเป็นเรื่องของความเข้าใจ
ท่องเอาสิฮะจำได้ท่องเอาสิจำได้แต่เข้าใจหรือเปล่า
ครับ
เพราะฉะนั้นแม้แต่การฟังเนี่ยคนฟังก็ยังฟังไม่ถูกต้อง
ครับ
บอกว่าพูดบ่อยๆเพื่อให้จำเนี่ยผิดเลย พูดบ่อยๆเพื่อให้เข้าใจว่าเดี๋ยวนี้ที่กำลังเห็นนี่แหละเป็นธรรมะ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเขาไม่เข้าใจอย่างนี้นะคะแล้วเขาจะไปหาธรรมะที่ไหนแล้วเขาจะไปเข้าใจธรรมะที่ไหน ในเมื่อธรรมะก็ปรากฏให้เห็นแล้วเขาบอกว่า ยังไงฮะไม่พอ ไม่พออะไร ก็ไม่ได้บอกให้เขาพอในเรื่องที่ว่าจำไว้นะว่านี่เห็นเป็นสภาพธรรมะนะเห็นนี่เป็นนามธรรมนะเห็นนี่ไม่ใช่รูปธรรมนะไม่ใช่ให้เขาไปจำอย่างนี้ค่ะ แต่ฟังให้เข้าใจว่าสิ่งที่กำลังมีเดี๋ยวนี้เช่นเห็นเนี่ยเคยเข้าใจถูกไหม เคยฟังธรรมะเคยอ่านพระไตรปิฎกหรือฟังพระไตรปิฎกหรือเปล่าเต็มไปด้วยสิ่งที่ปรากฏทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกาย พระพุทธเจ้าจะไม่พูดเรื่องอื่นค่ะ แต่พูดถึงสิ่งที่มีจริงทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ ซึ่งทุกคนมี แต่ลืมนะคะว่าเป็นธรรมะ ลืมว่าไม่ใช่เราลืมว่าเป็นอนัตตาลืมว่ายังไม่ได้เข้าใจลักษณะที่ต่างกันที่เป็นนามธรรมกับรูปธรรมเพราะเพียงแค่ฟังปริยัติยังไม่ถึงปฏิปัติแล้วจะพออะไร
ครับก็ส่วนหนึ่งก็ผมคิดว่าคือส่วนหนึ่งที่อาจารย์พูดถึงเรื่องของรูปธรรมนามธรรมอะไรพวกนี้ก็โดยมากก็คือผมก็เคยคุยกับเขาเขาก็มีความเข้าใจในระดับหนึ่งครับอาจารย์ว่า
ว่า
เหมือนกับ ถามเรื่องของรูปธรรมเขาก็รู้ว่าสภาพมีสภาพรู้กับสภาพที่ไม่ใช่สภาพรู้
เดี๋ยวนี้ล่ะเขารู้ไหม
เดี๋ยวนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะทราบหรือเปล่า
ไม่มีทางค่ะเพราะเพียงฟังแล้วตอบได้
ครับ
เพราะฉะนั้นการฟังธรรมะเนี่ยไม่ใช่ช่วยบอกคนอื่นให้เขาตอบได้นะนั่นผิด
ครับ
พอมีคำถามแล้วคนอื่นก็ช่วยกันใหญ่เลย ช่วยให้เขาตอบถูกมันเรื่องอะไร ปัญญาของเขาอ่ะ เขาต้องคิดเองพิจารณาเองเข้าใจเอง มีคนหนึ่งเขาบอกอย่าบอกอย่าบอกอย่าบอกเขาจะคิด เขาถึงกับบอกอย่างนั้นค่ะเพราะเวลานั่งฟังเนี่ยนะชอบบอกจริงๆเหมือนกับช่วยแต่นั้นไม่ได้ช่วยค่ะช่วยให้ไม่เข้าใจ เพราะไปเอาคำตอบมาตอบ ดิฉันไม่ได้ถามเพื่อให้ตอบ แต่ถามเพื่อให้เขาคิด ว่าเขาเข้าใจสิ่งที่กำลังมีขณะนี้แค่ไหน ในเมื่อรู้ว่ามีจริงๆเนี่ยจริงอย่างไร จริงเพราะเกิดใช่ไหมถ้าไม่เกิดสิ่งนี้จะไม่มีเลย ไม่ว่าอะไรก็ตามที่ปรากฏนะคะสิ่งนั้นต้องเกิดค่ะ ถ้าไม่เกิดจะปรากฏได้ยังไงและความลึกซึ้งของธรรมะเนี่ยนะที่จะต้องเข้าใจจึงจะละความเป็นตัวตนได้เนี่ยลองคิดเพียงแค่ทางตาทางเดียวเดี๋ยวนี้เนี่ยทุกคนเห็น พระพุทธเจ้าใช้ภาษาบาลีนะคะจักขุวิญญาณ วิญญาณเป็นอีกความหมายหนึ่งนะคะของจิตซึ่งเป็นสภาพที่เป็นใหญ่เป็นประธานในการรู้แต่ทำไมใช้คำว่าวิญญาณ เพราะจักขุวิญญาณเนี่ยอาศัยจักขุปสาทะ ถ้าไม่มีจักขุปสาทะเนี่ยจิตนี้เกิดเห็นไม่ได้เลย แต่ขณะนี้กำลังเห็นแสดงว่ามีจิตนี้เกิดแล้วค่ะเพราะมีปัจจัย ซึ่งใช้คำว่าอายตนะได้เลยขณะใดก็ตามที่มีอะไรปรากฏนะคะต้องมีสิ่งที่ประชุมอยู่ตรงนั้นขาดไม่ได้เลยดับไปก่อนก็ไม่ได้ต้องมีอยู่เพราะฉะนั้นในขณะที่กำลังเห็นเดี๋ยวนี้เนี่ยนะคะ ใช้คำว่าจักขุวิญญาณเพื่อบ่งถึงจิตที่สามารถจะเกิดขึ้นเห็น เพราะเหตุว่ามีจักขุปสาทะ เพราะฉะนั้นในขณะที่กำลังเห็นเนี่ยค่ะมีจักขุปสาทะไหมคะ
มีครับ
ดับไปหรือยัง
ก็ดับครับ
คะ กำลังเห็นนะคะจักขุปสาทะดับหรือยัง ถ้าดับแล้วจิตเห็นจะอาศัยอะไรมาเห็นนะคะ
เหมือนอาจารย์บรรยายบอกว่าเกิดแล้วดับทันที
ทันทีของเราเนี่ยนะคะลองคิดถึงนะคะทันทีคือ จิตนะคะซึ่งกำลังรู้รูปที่ปรากฏ รูปมีอายุเท่ากับจิตเกิดดับ17ขณะ เพราะฉะนั้นรูปยังไม่ดับเลยแต่จิตเกิดเห็นและดับ และรูปยังไม่ดับ จิตที่ดับไปแล้วนี่ค่ะเป็นปัจจัยให้จิตขณะต่อไปเกิด ยับยั้งความเป็นปัจจัยไม่ได้ถ้ายับยั้งเดี๋ยวนี้ไม่มีจิตเกิดเลยทุกคนยับยั้งได้ใช่ไหมคะแต่จิตเนี่ยเกิดและดับ และจิตที่เกิดทุกประเภทเว้นจุติจิตของพระอรหันต์เนี่ยค่ะเป็นอนันตระปัจจัยอนันตระคือสืบต่อโดยไม่มีระหว่างขั้นเลยขณะนี้ทั้งเกิดดับนับไม่ถ้วนสืบต่อมาเพราะฉะนั้นจิตทั้งหมดนะคะที่รู้รูปที่ยังไม่ดับ ความเร็วจะสักแค่ไหนเพราะรูปมีอายุแค่17ขณะของจิตเพราะฉะนั้นถ้าพูดว่าจิตเกิดขึ้นและดับจิตเห็นเกิดเห็นและดับ เป็นปัจจัยให้จิตขณะต่อไปยังมีสิ่งที่ปรากฏให้เห็นแต่ไม่ได้ทำทัศนกิจ ต่างประเภทละแล้วก็ดับด้วย เพราะฉะนั้นที่พูดว่าจิตเกิดและดับเนี่ยอย่าไปคิดเอง นะคะเข้าใจเองแค่นั้นจบไม่ได้เลยค่ะไม่มีทางเลยเราไม่ใช่ผู้ที่สามารถที่จะพอฟังคำว่าธรรมะแล้วก็คลายความยึดถือสภาพธรรมะ
ครับ
สภาพธรรมะจึงปรากฏตามความเป็นจริงกับปัญญาที่กำลังรู้ความจริงของสภาพธรรมะนั้นแต่คนยุคนี้นะคะฟัง ก็ยังไม่เข้าใจจุดประสงค์ของการฟัง ฟังด้วยความเคารพคืออย่างไร ใช่ไหมไม่เผินรู้ว่าเป็นสิ่งที่ลึกซึ้ง นะคะและรู้ว่าต้องพิจารณาจนกระทั่งเข้าใจสิ่งนั้นจริงๆและก็จึงจะเป็นปัจจัยให้สามารถมีปฏิปัตติคือสติสัมปชัญญะเกิดเพราะมีปัจจัยที่จะรู้เริ่มเข้าใจลักษณะของสภาพธรรมะที่เข้าใจแล้วจากการฟัง ถ้าไม่มีการเข้าใจจากการฟังเลยเนี่ยไม่มีทางที่จะเป็นสติสัมปชัญญะ เรียกเอง เข้าใจเอง ปัญญาขณะนั้นไม่รู้ว่า เป็นธรรมะอะไรทั้งสิ้นก็ยังคงเป็นตัวตนนะคะซึ่งทำแล้วก็เรียกชื่อผิดๆถูกๆไปตามเรื่อง นั่นไม่ใช่คำสอนของพระพุทธเจ้าแน่ค่ะคำสอนของพระพุทธเจ้าต้องตรงกับความจริงที่กำลังเป็นจริงในขณะนี้และปัญญาของผู้ฟังเนี่ยนะคะรู้เลย แค่นี้ขั้นฟัง ต้องมีสูงกว่านี้อีกใช่ไหมคะที่ประจักษ์การเกิดดับจริงๆแต่ไม่ใช่ขณะที่เพียงเริ่มจำชื่อได้ ซึ่งไม่ได้หมายความว่าต้องจำชื่อแต่ว่าขณะนี้ถ้าพูดคำว่าสิ่งที่เกิดแต่ไม่ใช่สภาพรู้เนี่ยมีไหม สิ่งที่เกิดแล้วไม่สามารถจะรู้อะไรเลยมีไหมฮะ
มีครับ
มีเราก็รวมเรียกทุกอย่างที่มันมีที่มันเกิดแต่ไม่รู้อะไรว่ารูปธรรมเท่านั้นเองไม่ใช่ไปให้จำชื่อโดยไม่รู้ความหมาย และต้องไปท่องต้องไปจำไหมฮะในเมื่อมีความเข้าใจ นามธรรมก็เป็นธรรมะซึ่งตรงกันข้ามกับรูปทั้งหมดค่ะ สุขทุกข์เสียใจดีใจเมตตาพยาบาททั้งหมดที่ไม่ใช่รูปธรรมในชีวิตจริงๆ